แนวกินหลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว หาอยู่หากินแบบบ้านๆเนาะจ้าหากระปูหากบมาอ่อมกินบรรยากาศบ้านเฮาก็ลมหนาวคักเนาะจ้ากลางเว็นก็หนาวหนาวหาขุดกระปูขุดกบจังซี่ก็ไคแน่เนาะจ้าบ่ค่อยเมื่อยปานใดหลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วสุปีก็มาหาขุดกระปูขุดกบจังซี่ แต่ว่าปีนี้ก็คือคนข้าวยังบ่ทันแล้วเนาะจ้าพี่น้องก็อดใจบ่ได้ทั้งคิดอยากกินทั้งคิดอยากหาเนาะจ้ามื้อนี้ก็เลยชวนเด็กน้อยลงมาไฮ่นาตัวนี้ก็มาพ้อกบเนาะจ้าพี่น้องตัวก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดอันนี้หลานก็มาพ้ออีกตัวหนึ่งจ้าพี่น้องได้ตั้งว่าสองตัวแล้วนาไฮ่นี่เพิ่นน้ำแห้งน้ำหลังเนาะจ้าก็เลยมากองกันอยู่บอนนี้เด็กน้อยนี่ก็บ่หาแต่ส่วนเนาะจ้าพี่น้องคุ้มแต่อยากมาขุดกระปูมากับเด็กน้อยจังซี่ก็ม่วนม่วนเด้อจ้าเด็กน้อยก็ญาติกันทางบ้านพี่น้องกระปูยังหลายอยู่บ่จ้าแถวบ้านกุ้งนี่เริ่มอยากน้อยกว่าเก่าถ้าฮู้ใดใหญ่ๆเหลื่อมๆก็สิเป็นกบจังซี่เลย มาบอนนี้เพิ่นมาพ้อปลาเนาะจ้าพี่น้องเป็นปลาดุกเห็นงูอยู่ตัวหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องสงสัยเพิ่นสิมากินปลากระปูหน้าไฮ่นี่ก็งามงามจ้ามีแต่ตัวแม่เบิ่งสีของเพิ่นเนาะจ้าสิเป็นสีม่วงๆจ้าพี่น้องงามค่ะงูตัวนี้นะกำลังสิเป็นดังกบจ้าเฮาพันมาพ้อก็สิมีห้อยขี้ดินที่ว่าเพิ่นเอาหูดังรูดขึ้นมาเนาะจ้าเฮาพันมาพ้อก็ตัวนี้ก็คือใหญ่เติบเนาะจ้าพี่น้องหลานก็อยากจ้าหูเหลื่อมๆนี่ก็คือหูปลาเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นเล่นลงไปอยู่ถ้าตัวใดที่เป็นดังกบถ้าเฮาปล่อยไว้นี่มันสิเต็มหูเนาะจ้าพี่น้องแต่ว่าเฮาเอามาก็มื้อใหม่มาเฮาก็สิมาเฮ็ดแนวกินเนาะจ้าเมนูที่เฮาสิเฮ็ดมื้อนี้ก็คืออ่อมกบใส่กบใส่กระปูลงไปใส่หมากพริกเนาะจ้าน้ำปลาแดกลงไปคั่วไปเรื่อยๆเนาะจ้าให้น้ำเพิ่นแห้งหลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วบัดนี้ก็สิเป็นยามหาอยู่หากินเนาะจ้าพี่น้องไผมักคลิปแบบนี้แน่จ้าลมหนาวๆจังซี่ก็หาอยู่หากินเนาะจ้าหาขุดกระปูขุดกบไงเหิบเคียเว้าฮอดอ่อมตอนนี้ก็ใส่ผักลงไปแล้วเนาะจ้าพี่น้องมีผักอีหยังก็ใส่แต่ว่าผักสไลด์ก็ขาดบ่ได้เลยเนาะจ้าพี่น้องมันจังแซ่บตืมน้ำปลาแดกแป้งนัวเนาะจ้าแล้วก็เกลือจักน้อยบัดนี้ก็ขล้นขล้นให้สุอย่างเข้ากันเนาะจ้าซิมเบิ่งเป็นจางๆก็เลยได้ตืมน้ำปลาแดกลงไปอีกจักน้อยเนาะจ้าบัดนี้เฮาก็ขล้นขล้นบาดสิปงก็ใส่ข้าวคั่วลงไปเนาะจ้าพี่น้องซ้ำนี่ก็แล้วแล้วจ้า มาจ้าพี่น้องเมนูอ่อมกบ มาจ้าพี่น้องเมนูอ่อมกบใส่กระปูใส่ผักสไลด์เนาะจ้า อืม แซ่บจ้าพี่น้องคมอำลำคัก ใส่หมักมะละพร้อม ดอกแคอีกบัดนี้สามสี่ขมจ้าพี่น้องสามขม อืม แซ่บแฮง เสียงกะทิดังๆเนี่ยจักหน่อยเนาะจ้าเพิ่นเกี่ยวข้าว ใส่รถเกี่ยว อืม เนื้อกบหวานหวาน แซ่บ ดูนะ อืม มันๆเลย จำอ่อง อืมอ่องมันๆ อืม แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง อาหารบ้านเฮา ใส่ปลาแดกแป้งนัวแซ่บ แซ่บเลย ไม่ปรุงอีหยังหลาย อืม อืม เห็นบ่แซ่บก็ได้ กินฮอดขมับ อืมพี่น้องมึง มันมัน ตัวแม่จ้ะนี่มีกระเตี้ยวพร้อม แถวบ้านพี่น้องเอิ้นหยังจ้ะแถวบ้านคุณเอิ้นกระเตี้ยวเด้นี่ ตะกี้เพิ่นว่าให้เป็นแนวยัดให้กินกระเตี้ยวนี่ล่ะ อืม มันสิแบบว่า นัวไปแล้วแล้วก็ออกขมๆจักหน่อยจ้ะ พอดีพอดี พอดีแซ่บ หมักมะละพร้อม อืม ผักแห้ง